ผู้อำนวยการเผด็จสุพันธนานะคะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนลำสนธิวิทยา และผู้อำนวยการเชี่ยวชาญนะคะ จากโรงเรียนครูประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทนะคะ และเรียนท่านผู้ใหญ่ที่โรงเรียนบ้านลำสนธินะคะ
และเทคโนโลยีพื้นบ้าน ขอรายงานสรุปความเป็นมาตามวัตถุประสงค์พอสังเขปดังนี้ รู้จากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มาแนะนำสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต โครงการ
เจ้ารู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสืบสาน ต่อยอดศาสตร์พระราชา วิถีภูมิปัญญา สู่วัฒนกรรมและเทคโนโลยี
และหวัง เป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะให้ความรู้และนำไปพัฒนาต่อยอด ในในอนาคต
ที่จีพยา ยุคปัจจุบัน ที่ทานไปแล้วทาไปแล้ว
กกไปอีกห้าที อ่ะกกให้ดีแล้วก็เดิม อ่ะวอร์มร่างกายอ่ะวอร์มร่างกายก่อนอ่ะตบตัก ตักตบไหล่ หัว ไหล่ ตัก คนห้าคนใช้ตาห้า ปรบมือกันสองคนแล้วปรบมือแล้วปรบมือกันสองคนปรบมือกันสองคนแล้วปรบมือกันสองคนปรบมือกันสองคนเปลี่ยนคู่ ปรบมือไม่เปลี่ยนกงเปลี่ยนกงอ่ะเปลี่ยนกงเปลี่ยนกง ปรบมือ ปรบมือให้ดังเชฟก็ช่างอะไรอยากปรบมือกันสองคนแล้วปรบมือกันสองคน หมุนไปด้านหลัง แล้วก็โอน้อยออก
ช่างก่อนนะ นี่ก็ ขั้นตอนต่อไป เป็นซื้อ ที่เราก็ตามหลักวิทยาศาสตร์ เราก็ใส่ที่สำรองลงไป ที่ผมเนี่ย แล้วเราถึงเอานั้นออกมาแล้วตำแล้วผสมกันนะได้ เพราะฉะนั้นใครที่รักสวยรักงามเนี่ยไหม ซีดแต่ว่าสารสำคัญออกหมดแล้วเพราะนั้น นะเอาใส่ไหม แอลกอฮอล์มันอยู่ลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสเปรย์กันยุงจากตะไคร้ทำจากกันบูได้ไหม ได้ติดตั้งตามทั่วต่างของโลกโจมตียุโรปและ ยูโรหนึ่งโอเคไหม นะให้หมอช่างยี่ห้า จะ หยิบหยิบทีละอันหยิบทีละอัน คนให้ละลาย นะครับพอละลายเสร็จอันนี้เท่าไหร่ จะทำให้พญายอเสริมฤทธิ์ มันออกมันหยด คุณประมาณไม่ได้ คุณไม่ได้ พอคุณไม่ได้ในโรงพยาบาลก็ได้ของเรื่องผิวหัวจมูก
อันนี้ อันนี้มันก็เหี่ยวแล้วแต่จริงๆมันคือ
ถ้าคนเป็นคอ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ให้ร่างกาย อันนี้เป็นตัวละลายคุณสมบัติคือมันอยู่